อ่าสวยหล่อก็ไม่ได้ด้วย
อ่า
เป็นคนที่ดูดีแล้วกันเน่ เอายังเอายัง
พร้อมครับ
เอา เอาเรื่องอะไรวะ
งานฮอปครับ
ไป
ค่ะ
3 2 1
เซฟมี
ไปเลย
อ่ะ อ่า
ใช่ค่ะใช่
งานที่นั่นเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็ดีค่ะเรื่อยๆค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีไปเซี่ยงไฮ้ต่อ
อ้าว
คือตอนนี้เราครองตลาดจีนเหรอคะหรือว่ายังไง
งานอินเตอร์เราแบบ
ตอนนี้พยายามจะไปหาแฟนๆให้ได้มากที่สุดค่ะเพราะ
อืม
อ่า
ว่าไฟก็ซุ่มทำโปรเจกต์อยู่นั่นก็คือทำซีรีส์นั่นเองค่ะก็เดี๋ยวปีหน้าแฟนๆก็จะได้เห็นกันแล้วแต่ว่าช่วงปลายปีเนี้ยมันมีอะไรให้ฝ้ายต้องทำเยอะไม่ว่าจะเป็น
อ่า
Birthday Party
อ่
อืม
ถือโอกาสเชิญพี่ๆด้วยเลยนะคะ
า อ่า
ค่ะแล้วก็เดี๋ยวจะมีไป มิลาน
อืม
ไปเซี่ยงไฮ้ แล้วเดี๋ยวก็คือทำซีรีส์อีกก็ต้นปีก็พยายามจะไปหาแฟนๆแต่ก็บอกเขาไว้แล้วล่ะค่ะว่าพยายามจะไปหาให้ได้ปีนี้นะแต่ว่าปีหน้าอาจจะแบบ อาจจะเห็นหน้ากันน้อยลงหรืออาจจะแบบผ่านทางไลฟ์ผ่านทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมจริงๆการไปแต่ละครั้งฝ้ายเตรียมตัวหรือทำการบ้านต้องพบเจอกับแฟนๆขนาดไหนบ้างแต่ละประเทศ
แต่ละประเทศก็เอาจริงๆแล้วการไปแฟนมีตไปเจอแฟนๆเนี่ยเป็นอะไรที่ตั้งใจอยู่แล้วแล้วก็เราก็เหมือนกับไปเจอครอบครัวเหมือนกับไปเจอแบบ
เออ
family คนที่เรารักแค่นั้นเองค่ะ
เรียกว่า service เต็มที่เหมือนกันเลย
อ่า
ใช่ค่ะก็ยังขอบคุณแฟนๆทุกครั้งนะคะที่เขา ยังตั้งหน้าตั้งตารอนะคะแล้วก็คอยสนับสนุนคอย support ฝ้ายอย่างวันนี้มันก็ กระทันหันเนาะแบบบอกแฟนๆกระทันหันแฟนๆก็ยังมาได้อะไร
อือหือ
ค่ะ
เงี้ยก็ขอบคุณมากๆเลย
เออ
อย่างไปรับงานที่เมืองจีนอะไรอย่างเงี้ยเรามีวิธีเลือกรับงานไงเพราะก่อนหน้านี้บางคนอาจจะเจอ ผู้จัดที่แบบว่า
ออกงานไนท์เท
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
ทำให้เราต้องทำงานเกินเวลาอะไรเงี้ยเรามีวิธีดูยังไงกับการรับงาน
เออ
อ๋อฝ้ายค่อนข้างมั่นใจในทีมงานของฝ้ายแล้วก็เราค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวทีมของเราแล้วก็ทีมที่เราเลือกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ของเรา อ่า
ก็จริงๆแล้วเราจะมีการเซ็น contract sign contract กันก่อนอยู่แล้วแล้วก็ตรวจ contract ทุกอย่างว่าที่เราทำ
อ่า
เราค่อนข้างที่จะ strict เรื่องนี้
อ่า
ดีกว่าเราเคยเจอปัญหาอะไรแล้วเราก็เลยป้องกันและแก้ไข
แสดง
ที่ผ่านมา
ไม่เคยเจอนะทำงานเกินเวลาโดนผู้จัดเท
ที่ผ่านมาเคยเจอที่แบบอะไรอย่างนี้บ้างไหมเออเออเออ
อะไรอย่างเงี้ยผู้
โดน
เออ
จัดทางนู้นนะลูก
ผู้จัดเทยังไม่เคยค่ะแต่ว่าปัญหาในการทำงานมันมีอยู่แล้วแต่ว่าเราแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหรือว่าเราพยายามจะให้เกิดปัญหาน้อยที่สุดโดยการที่เราจะพูดคุยกันก่อนเราจะมี
อ่า อ่า
meeting กันก่อน ทั้งในทีมแล้วก็ทีมเขาทีมเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพื่อ
อืม
สื่อสารกันให้เข้าใจแล้วก็ ลดปัญหาในการที่จะเกิดขึ้นหน้างานด้วย
ที่ผ่านมาเคยเจออะไรแปลกๆจนแบบไม่เซ็นมีไหม
Eye contact ของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แปลกๆยังไม่เคยมีนะคะ
ไม่เคยเหมือนกันใช่ไหม
ยังไม่เคยมีถือว่าเป็นความโชคดีของฝ้าย
แต่ว่าทีมเราก็แบบสแกนงานแบบ สุดๆเหมือนกันใช่ไหม
ค่อนข้างที่จะฝ้ายค่อนข้างมั่นใจในทีมงานของฝ้ายมากๆเวลาที่เราเจอปัญหาอะไรเราจะร่วมกันแก้ปัญหาแก้ไขกันมากกว่า มันไม่ใช่ไม่เคยเจอเลยแต่มันก็จะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆที่เราจะต้องแก้กันอยู่ตลอดแต่ว่ามันก็ผ่านไปได้ด้วยดี
อืม
ความสุขของการได้ไปเจอแฟนๆหรือว่าไปต่างประเทศคืออะไร
ความสุขของฝ้ายคือการที่ได้เจอแฟนๆเลยการที่ได้รู้ว่ามีคนรอเราอยู่แล้วรอชื่นชมชื่นชอบในผลงานของเรามันถือว่ามันเป็นความสุขและเป็นกำไรให้กับศิลปินนักแสดงมากๆสำหรับตัวฝ้ายเองแล้วก็ยังคงขอบคุณแฟนๆตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ว่าขอบคุณมากๆที่คอย support ขอบคุณมากๆที่คอยรอคอยอยู่ข้างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คาดคิดไหมคะว่าความฮอตจะดังไปอีกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย
เออไปขนาดนั้น
ก็ถ้าความนิยมความชื่นชอบชื่นชมของแฟนๆมากขึ้นก็อันนี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะก็พยายามจะสร้างสรรค์ผลงานให้ดีที่สุดละค่ะฝ้ายไม่รู้ว่าความดังมันดังแค่ไหนหรือดังแบบไหนแต่ถ้าในตัวฝ้ายเองฝ้ายรู้สึกว่า
อ่า
ถ้ามีความชื่นชอบหรือชื่นชมความนิยมมากขึ้นก็ยินดีรับไว้ก็ขอบคุณมากๆแฟนๆที่คอย support ค่ะ
อ่ะ
จนหลายคนเขาบอกว่าฝ้ายไม่รับงานในไทยแล้วก็คือจะมุ่ง go inter อย่างเดียวไปแบบ
ใครเขาบอกคะใครเขาบอกคะว่าฝ้ายไม่รับงานในไทย
global แล้วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบ
จริงไหม
จริงหรือเปล่า
งานไทยมันน้อยมากกว่าที่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ข่าวลือจากไหนคะเนี่ยไม่จริงนะคะไม่จริงไม่
ดูแรงเนาะ
เออ
จริง
งานในไทยยังรับอยู่
ยังรับอยู่ไหม
งานในไทยยังรับอยู่นะคะพรีเซนเตอร์เข้าได้
เออ
งานอีเวนต์เข้าได้ฝ้ายยังอยู่ที่ไทยอยู่นะคะฝ้ายเป็นคนไทยแต่ว่ามีงานที่จีนบ่อยแค่นั้นเอง
เออก็คือรับ
เพราะเราเข้าใจว่าแบบเราไปอยู่ต่างประเทศเลยไง
ทั้งไทยและเทศ
จริงเหรอพี่ๆเข้าใจว่าหนูไปอยู่ต่างประเทศเหรอ
ไม่เข้าใจว่ารับแต่งงานต่าง
ใช่เพราะว่าแบบ
ใช
ประเทศ
่
เออ
เขา global หมดเลยไงพี่ฝ้าย
ทุกอย่าง
หนูยังรับงานในไทยนะคะ
เออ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 
ไปแก้ข่าว
ฝ้ายพีรญาล่าสุด
เออ
ไม่รับงาน
ประกาศ9รับงานอีเวนต์ในไทยนะคะ
เออ
อ่า
หนูเขียนเอง
อ่ะพี่ฝ้ายขออีกเรื่องไง
ขออีกเรื่อง
แต่ความดังของความฮอตมันมาพร้อมกับซาแซง
เออเราระมัดระวังยังไง
อะไรอย่างเงี้ยอย่างเคสของฝ้ายเคยเจอที่แบบตามถึงสนามบินโรงแรมที่พักใดๆบ้างไหม
ประชิดตัวหรือ เครื่องบินบนเครื่องบินอะไรเงี้ย
เออ
ก็มีค่ะก็มีแต่เราก็มีการประกาศแล้วเราก็ ระวังตัวเองด้วยค่ะระวังตัวเองแต่เข้าใจนะคะฝ้ายพยายามที่จะทำความเข้าใจกับแฟนๆที่ชื่นชอบเรามากดีกว่าแบบ เรารู้สึกว่าบางทีเขาอยากรู้อ่ะเพราะเขารักมาก
อืม
พอเขารักมากทีนี้โฟกัสเขาก็จะอยู่ที่เราเพราะฉะนั้นเราจะแก้ไขกันด้วยความเข้าใจว่าโอเคเรามีประกาศนะอันนี้เป็นพื้นที่อย่างมีเหมือนกันที่ร้านทำผมฝ้ายยังไม่เสร็จแต่ว่ามีแฟนๆบางกลุ่มขึ้นไปแต่ว่าสิ่งที่ฝ้ายทำก็คือประกาศเพราะว่าหนึ่งเลยกลัวอันตรายเพราะว่าร้านมันยังไม่เสร็จเผื่อใครไปเหยียบตะปูเหยียบอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเราป้องกันกันไว้ก่อนดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ไม่เสร็จอืม อืมที่หนักๆสุดๆคือแบบเคสไหนครับพี่ฝ้าย
เบียด
ตาม
กระชากวิ่ง
ตามไหม
เอออะไรอย่างเงี้ย
ตาม
อ๋อ
มีไหม
นั่งบนเครื่องบินที่
เออไฟล์
ก็
นั่งข้าง
เดียวกัน
มีหมดเลยค่ะมีหมดเลย
ๆอุ้ยแล้วอย่างนี้เรายังไงเพราะว่าการมาประชิดตัวในระยะตรงนั้นบางทีมันก็
ความปลอดภัย
เออในเรื่องของความปลอดภัยถึงต่อให้เขาจะรักเราอะไรอย่างเงี้ย
เราก็มี space ค่ะแล้วเราก็มีฝ้ายมีผู้จัดการแล้วก็มีทีมงานที่ไปด้วยอะไรเงี้ยทีมงานจะคอยดูให้ค่ะ
แล้วตามถึงบ้านอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
ก็มีแต่ว่าเราก็ประกาศไปแล้วแต่แฟนๆของฝ้ายเชื่อว่าคนที่รักฝ้ายเขาก็เข้าใจอะค่ะ
เข้าใจ
บางทีเขาอาจจะแบบเราอยู่กันด้วยความเข้าใจบางทีเขาก็มีโพสต์กันขอโทษเหมือนกันนะคะว่าแบบเฮ้ยขอตอนนี้ก็ไม่ได้มีแบบนั้นนะคะ
แต่ไม่ถึงขั้นสร้างความระแวงใจให้กับเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่เราค่อนข้างที่จะ ป้องกันตัวเองอยู่เหมือนกันแล้วก็
แต่ว่าเราก็ต้องหูไวตาไวตัวเราเองใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่ๆทีมงานก็
อ่าฮะ
ใช่
ถามว่ามีไหมมันก็มีแหละแต่ว่า ก็อย่างที่บอกฝ้ายพยายามทำความเข้าใจแล้วก็พยายามแก้ไขกันเราไม่ได้อยากมองให้มันเป็นเรื่องร้ายหรือมันมองเป็นเรื่องลบแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราป้องกันตัวเองในระดับหนึ่งหรือมีการสื่อสารแบบตรงไปตรงมาฝ้ายว่ามันน่าจะแก้ไขได้ถูกจุดที่สุดแล้ว
เรื่องสุดท้ายค่ะเรื่องการหลุดไปรับงานแฟชั่น มันไปไกลมากเลยค่ะกับแบรนด์ต่างๆหรือว่าถ่ายปกนิตยสารมันเข้ามาได้ยังไงคะพี่ฝ้าย
703 309 ที่แบบสูงเป็น
ก็ทาง The Venture ค่ะก็ได้รับโอกาสนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะก็คอยผลักดัน คอย grooming คอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณทุกโอกาสที่เข้ามานะคะก็พี่ๆเขาก็พยายามที่จะผลักดันให้ไปแนวแฟชั่นแนวอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นงานสายงานหลากหลายที่เรายืนอยู่ตรงนี้แล้วเราได้ทำก็โอเค
มันใช่ทางเราไหมคะมันใช่เลยไหมคะพี่ฝ้าย
ฝ้ายเคยเป็นนางแบบมาใช่ไหมแต่แล้วพี่ๆเขาก็คงเห็นว่าเอ้ย
อืม
ที่เราเคยเป็น บวกกับตอนนี้ที่เราเป็นศิลปิน
อืม
น่าจะ ผสมผสานกันได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ว่าเราได้ทุกลุค
มันก็มีอะไรแปลกใหม่ที่ทำให้ฝ้ายต้องเรียนรู้ตลอดเหมือนกัน
ได้ทุกลุคได้ทุกแบรนด์ตอนนี้
ก็แบรนด์ไหนเข้ามาก็ได้
เออ
<laughs> ยินดีค่ะยินดี
หรือว่าเร็วๆนี้จะไปมิลาน
ใช่ค่ะใช่ค่ะไปกับแม็กซ์มาล่าค่ะ
มิลาน fashion week
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราจะได้เห็นชุดสวยๆแน่ๆต้อนรับได้เลย
ได้เห็นค่ะได้เห็นฝากพี่ๆติดตามด้วยนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
่ะ
อุ้ยใกล้จะถึงงาน Birthday Party แล้วนะ
ได้เลย
ยังไงครับประกาศได้เลยวันไหนอะไรยังไง
วันที่ 11 ตุลานี้นะคะ ก็ใครที่ ยังไม่ได้ซื้อบัตรก็สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตนะคะ แล้วก็มี live streaming ด้วยสำหรับแฟนๆ international ที่ไม่ได้มานะคะ หรือมาไม่ได้อะไรเงี้ยก็ฝากด้วยนะคะ
จะพิเศษขนาดไหนบอกไปหน่อยสิ
ทีมงาน Gentle Bad Girl
Gentle แต่ว่า bad girl
ใช่ Gentle แต่ว่า Bad Girl คนเรามันมีหลายด้านไงมันมีหลายมุมมอง
อุ้ยมันจะยังไง มันดูย้อนแย้งไหมล่ะ
มันไม่ย้อนแย้งคนเราใครมันมีใครดี
สุภาพแต่ร้าย
100%หรือใครเลว
อ่า
100%ก็ไม่มีไง
งั้นไปบท bad girl อย่างเดียวเลยได้ไหมลูกเพราะไม่ค่อยรู้สึก
อะไรนะคะ หัวใจผมว่างจะมีใครบ้างจับจอง
จริงหรือเปล่า
มันว่างมาก มันถึงขนาดทำอยู่กับพี่ๆตลอดเวลาเกือบจะ 24 ชั่วโมงนอนที่ออฟฟิศกันนะคะเผื่อทุกคนยังไม่รู้
ๆ
ไม่เหงาใช่ไหม ไม่เหงาไม่เหงาค่ะไม่เหงาก็ทำงานเพื่อแฟนๆนั่นแหละค่ะ อุ้ยแต่หนูเคยได้พี่เขามาถามหนูว่าพี่ฝ้ายได้ยินว่าพี่ฝ้ายเจ้าชู้ฝ้ายบอกว่าเฮ้ยคำว่าเจ้าชู้ห่างไกลกับฝ้ายมากนะ มันสะกดยังไงสระโอ ไม่ใช่ไม่ใช่แล้ว
นี่ไงคนเจ้าชู้ชอบทำแบบนี้เลย
ไม่มี
เราอะเพลย์บอย เพลย์เกิร์ล
ก็บอกอยู่ว่าฝ้ายแบบ
อ่ะถ่ายรูปไป
ฝ้ายว่างไงจะมาบอกฝ้ายเจ้าชู้ไม่ได้
ไป นี่ไงเมื่อกี้ไงเลขเคลื่อนมันไม่จะออกช้าเดี๋ยวไป ไม่มีใครผ่านระบบนี้เลยเลขเนี้ย แกเราไม่มีกำลังใจ นี่ขนาดซื้อไปแค่
เธอฝั่งตรงฝั่งนี้หน่อย
สั่ง
ยังกำลัง
ไปกลับมาฝั่งนี้หน่อยค่ะ
กลับมากลับมา
ตอนนี้นะ